ค่ะ ตอนนี้นะคะอยู่กับช่อง PLOY นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดทุกอย่างที่สามารถติดตามพลอยได้ ตอนนี้สถานการณ์ Covid สิบเก้า มัน ใกล้เข้ามาแล้ว มันไม่ใช่ใกล้หรอก มันก็มีข่าวอยู่เรื่อยๆนะคะ แล้ว ตอนนี้พลอยซึ่งทำงานประจำอยู่ที่ กรุงเทพก็คือกลางเมืองเนี่ยแหละ แล้ว ได้ทำงานที่บ้าน หรือว่า work from home นะคะ เป็นเวลาประมาณ สองอาทิตย์อะ ซึ่งเท่ากับเวลาการกักตัวนะคะ ใครที่เข้าใจว่าโดนกักตัวอยู่หรือเป็นโควิดหรือเปล่า ก็คือไม่ได้เป็น แต่ว่า work from home เพื่อความปลอดภัย แต่การ work from home ที่ดีนั้น home ควรเหมาะกับการ work ควรเหมาะกับการทำงานมากนะคะ ซึ่งตอนนี้ห้องของพลอยมันรกมากเว้ย เดี๋ยวจะขออนุญาตไปเก็บห้องก่อน ให้มัน ให้มันน่าทำงาน คืออยากถ่าย เพราะว่าเรา เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าการ work from home ที่บ้านเป็นเวลานานๆเนี่ย เราจะ เราจะรู้สึกยังไง หรือเราจะทำยังไง ปกติเราอาจจะ work แค่วันสองวัน แต่นี้ก็สถานการณ์แบบนี้ โอเค ก็เดี๋ยวมาแชร์กันละกันว่า ว่ามันจะเป็นยังไง โอเค
ตอนนี้นะคะพลอยก็มาปิดคอมที่ออฟฟิศและกำลัง จะเอาคอมกลับไปทำงานที่ห้องนะคะ ก็ต้องแบก <laughs> โคตรหนักเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันแรกที่ เอ่อ work from home นะคะ ความจริงก็ ก็ดีเหมือนกันนะ คือตื่นมาแล้วก็ไปอาบน้ำ มานั่งทำงานต่อได้เลย แต่ว่าเดี๋ยวต้องนั่งเช็คเมล นั่งทำงานไปก่อนนะคะ เดี๋ยว ตอนนี้เที่ยงแล้ว จะกินข้าวกัน ทำงานเสร็จแล้ว หกโมงถึงที่ห้องเหมือนเดิม <laughs> โอเค จบการทำงานไว้ค่อยทำงานต่อพรุ่งนี้บ๊ายบาย ตอนนี้เวลาสามทุ่ม มีเพื่อนมาเยี่ยมที่ห้องนะคะ ก็คือมานั่งดู นั่งดูอะไรนะ
นั่งดูหนัง
นั่งดู นั่งดูซีรีส์จีนกัน
ซีรีส์จีน
เออ ซึ่งเราอยู่หอเดียวกัน แต่ว่าเพิ่งมาเยี่ยมห้องครั้งแรก เย้ วันนี้นะคะเป็นวันที่สองของการ work from home ก็ไม่มีอะไรก็นั่งเช็คเมลทำงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ อาจจะร้อนๆหน่อยเพราะว่าแอร์ที่ห้องอาจจะไม่เย็นเท่าแอร์ที่ออฟฟิศ
ขอพูดเรื่อง ไอ จี Story ในช่วงวันที่สามของการ Work from Home หน่อยนะคะ คือว่ามีการแท็กเป็น เอ่อ เป็น challenge ต่างๆนะคะ เยอะมาก ก็ตกใจทุกครั้งที่มีการ mention มานะคะ น่ากลัวมากเลยค่ะว่า อือหือ อือหือ กลัวแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่สี่ของการ work from home ที่บ้านนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากตื่นเช้ามาก็ไปอาบน้ำแล้วก็เดี๋ยวเตรียมจะมาทำงาน แต่ว่าวันนี้ค่อนข้างหิว เดี๋ยวออกไปซื้อข้าวข้างนอกก่อนนะ มีอ่ะเจลล้างมือนะคะล้างไม่ได้มาขายของ เออ ก็ล้างมือก่อนออกไปนะคะ โอเค ไปซื้อไปซื้อข้าวซื้อของมากินกัน ไป วันนี้นะคะในเมือง ก็เห็นแต่พวกรถ Grab อะไรอย่างนี้ ร้านอาหารที่เคยแบบเปิดให้นั่งกินก็คือไม่มีแล้ว เราจะนั่งกินที่ร้านไม่ได้นะคะ เราก็ต้องซื้อกลับไปกินที่บ้านที่ห้องของเรา โอเค ไปซื้อของกินกันเฮ้ยนี่เพิ่งกลับมาถึงห้องโคตรร้อน โอเค เดี๋ยวนั่งทำงานก่อนเนาะ แล้วก็คือวันนี้งานเยอะมาก เยอะมาก เยอะมากๆ
วันนี้เราก็จะมาลองเปิดกล้องประชุมงานกันนะคะ ว่ามันโอเคไหม เพราะว่าวันนี้พัดเพิ่งกลับมาจากธุระก็เลยเพิ่งได้ครบทีม
ตอนนี้ก็มืดแล้วนะทุกคน ทุ่มครึ่งแล้ว ยังนั่งทำงานอยู่เลย โอ้ยบอกแล้วว่างานเยอะ ก็ยังไม่เสร็จนะ
ตอนนี้ดึกแล้วนะคะ ก็เลย นั่งคุยปรึกษาปัญหาชีวิตเมาท์มอยกับเพื่อนนะคะ ค่อนข้างก็สนุกดีค่ะ นานๆจะเปิดกล้องคุยกัน
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ห้าของการ work from home นะคะ ก็ตอนนี้คือเมื่อเช้า ไม่ได้มาเปิดคลิปเพราะว่า นั่งทำงานอยู่ก็เพิ่งนึกออก <laughs> ตอนนี้เวลาบ่ายโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวไปซื้อข้าวกันนะคะ เราเดินไปซื้อชานมไข่มุกกันนะคะทุกคน ไม่ได้กินมา หลายวันแล้ว ไปกินดีกว่า โอเค กลับมาจากซื้อข้าวแล้วนะ ก็วันนี้ได้ อาหารตามสั่งมาแล้วก็ชานม ไม่ใช่ชานมวันนี้ ได้ชา ใสมา ไม่ได้กินมาหลายวันมากที่จาก work from home โอเค เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วก็นั่งทำงานต่อ ตอนนี้ก็เลิกงานแล้วนะคะ เดี๋ยว ว่าจะทำ เสื้อ เล่น ทำเสื้อทำลายเสื้อตัวเองนะคะ ตอนนี้ก็อุปกรณ์พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแกะเสื้อกันนะคะว่า ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง แกะเลย แกะได้แหละ เย้ เป็นไง เป็นไง มีเสื้อช่องแล้วทุกคน ไอ้ย่า แต่ว่า แต่ว่าความจริงอยากได้เสื้อสีขาวมากกว่า แต่มันหมด เพราะว่าไม่ได้ไปซื้อเพิ่ม ต้องมีตัวต่อไปแน่นอน ตอนนี้นะคะ เวลาประมาณ หนึ่งทุ่มครึ่ง ก็ นั่งดูหนังฟังเพลงอะไรไปเรื่อยนะคะ แล้วทีนี้ก็นึกขึ้นได้ว่า อ๋อ มีงาน มีงานนอกที่เขาจ้างมา แต่ว่า เออ ยังไม่ได้ทำ ก็เดี๋ยวนั่งทำงาน รับทำออกแบบ ไปก่อนนะคะ ตอนนี้ ยังไม่ได้พักเลย <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่หกแล้วนะคะของการ work from home วันนี้ก็ มีตื่นมาเข้าประชุมนิดนึง แล้วก็ มีงานนะคะ ต้องทำ ก็มีงานทุกวันปะ โอเค เดี๋ยวพลอยนั่งทำงานก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวัน ที่เจ็ดและของการ work from home นะคะ แต่ว่า แต่ว่าวันนี้ เอ่อ ความจริงลาล่วงหน้าไป ก็คือวันนี้วัน วันหยุดของพลอยนะ ก็คือไม่ได้ ไม่ได้ทำงานวันนี้ เมื่อกี้นั่งเล่นเน็ตใช่ปะ แล้วก็เห็นมีเป็นแบบ รวมช่องทางการบริจาคเงิน สนับสนุนบุคลากรทางแพทย์สู้ภัยโควิด สิบเก้า นะคะ เดี๋ยวจะลองทำเป็นแบบ social ad อะเป็นรวมช่องทางการบริจาค แล้วก็ไป ใส่ในเพจละกันนะคะ จะได้แบบสวยๆ อ่า ขอทำอะไรดีๆสักอย่างหนึ่งอย่าง <laughs> โอเค ไปทำก่อนแหละ
โอเค เสร็จแล้วนะคะสำหรับกราฟิก รวบรวมช่องทางการบริจาคเงินสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์นะคะ สู้กับโควิด สิบเก้า ก็เข้าไปดู เพิ่มเติมได้ในเพจนะคะ พลอยลงไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
จะมาสรุปนะคะว่าการ work from home ในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมาเนี่ย เออเรา เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คืออันนี้คือจะไม่นับ เสาร์อาทิตย์นะ จะนับแบบว่าช่วงเวลาที่อยู่ห้อง work from home อะไรเงี้ย ส่วนการทำงาน ที่ห้องก็คือ เหมือนวนลูปอะตื่นมาทำงานกินข้าว เลิกงานก็ แล้วแต่ว่าจะทำอะไร เราเราอาจจะแบบวาดรูป ฟังเพลงดูหนัง ส่วนการอยู่ห้องนะอยู่ที่ห้องนะคะ ก็คือเราก็ยังสามารถคุยกับเพื่อนได้ ก็คือคุยกันใน ในอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็ใช้ โทรคุยกันหรือว่ามีการ เอ่อเปิดกล้องเห็นหน้ากันบ้างนะคะ ก็ไม่ได้เหงาขนาดนั้น ก็ขอบคุณมากที่ดูมาถึงตรงนี้กันนะคะ สุดท้ายก็อยากให้ทุกคน เอ่อดูแลสุขภาพตัวเอง หมั่นเช็คอาการของตัวเองนะคะว่าเป็น เป็นอะไรไหมแบบเผื่อเผื่อบางทีเรา ได้รับ เชื้อ มานะคะ แล้วเราก็ไม่รู้ตัว เราก็เลยต้อง ช่วยกันอยู่ ห้องอยู่ที่บ้านนะคะ เพื่อไม่การแพร่เชื้อต่อไปนะคะ โอเค หมั่นล้างมือ หมั่นทำความสะอาด ทุกอย่าง ขอบคุณค่ะ <laughs> วายเยอะ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย